สวัสดีครับลูกค้าผมเจ้าหน้าที่บีไดของบริษัทสามเหลี่ยมออโต้นะครับวันนี้พาลูกค้ามาตรวจเช็คนะครับผมแล้วก็แนะนำวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับก่อนที่เราจะส่งสไลด์ให้ลูกค้านะครับผมเดี๋ยวลำดับแรกผมพาเช็คในส่วนของระบบไฟหน้ากันเลยนะครับผมระบบไฟหน้าทางเรามีการเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้สังเกตว่าระบบไฟติดครบพร้อมใช้งานนะครับผมต่อมาเดี๋ยวผมพาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องนะครับผมตัวนี้ทางเราก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับผมกรองน้ำมันเครื่องด้วยนะครับส่วนน้ำมันเกียร์ทางเราเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของน้ำยาน้ำมันเบรกตัวนี้ทางเราก็เติมให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานเลยนะครับ น้ำปัดน้ำฝนเติมให้ปกตินะครับผมก็ แอร์กรองอากาศตรงนี้เราถอดมาเป่าทำความสะอาดใหม่ให้นะครับแบตเป็น recheck ค่าไฟให้นะครับลูกค้านะ ส่วนตรงนี้น้ำยาหล่อเย็นนะครับผมเติมให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเวลาเติมก็เติมจากจุดนี้ได้เลย ระบบจะเป็นระบบดูดเนาะดูดเข้ามาตรงหม้อน้ำนะครับผมแนะนำให้เป็นน้ำยาหล่อเย็นโดยเฉพาะนะครับผมกรองแอร์ด้านในเปลี่ยนลูกใหม่ให้นะครับ เดี๋ยวผมพาชมรอบคันนะครับผมลมยางเติม 33 ลูกค้า ตัวนี้ไฟ LED หูกระจกติดปกติ น้ำมันเชื้อเพลิงเป็นแก๊สโซฮอล์ปกตินะครับผม9195 ก็ได้ ตัวลูกค้ารองรับในส่วนของ E20 ด้วยนะครับ แต่ตัวนี้ทางเราเติมเป็น 91 ให้นะ ถ้าจะให้ดีก็ใช้ 95 นะครับผมใช้ 91 ให้เกือบหมดก่อน ค่อยเติม 95 ผสมนะครับผม ไฟด้านหลังนะครับผมติดครบทุกดวงนะ ไฟส่องป้ายทะเบียนติดปกตินะครับผม เวลาเปิดก็เปิดจากนี้ก็ได้ นะ โอเค มาดูด้านหลังนะครับผมว่าตัวนี้ให้อะไรมาบ้างนะครับ ก็แม่แรงนะครับ แล้วก็เป็นตัวบล็อกขันยางอะไหล่ยางอะไหล่ได้ครบนะครับ แม่แรงก็ใหม่ๆเลยนะครับผม เบาะก็สามารถพับได้เวลาดึงก็ดึงอย่างนี้ แล้วก็โยกไปนะครับผม มันต้องดึงสองฝั่งนะ โอเค เดี๋ยวเช็คในส่วนของตัวรีโมทนะลูกค้า ตัวนี้จะได้เป็นตัวกุญแจ keyless นะครับผม จะได้เป็นรีโมทแบบนี้ นะจะมีกุญแจสำรองให้ด้วย แต่ต้องถอดเคสก่อนนะ เดี๋ยวผมพาเช็คในส่วนของตัวระบบภายในนิดนึงนะครับผมว่า ตัวนี้ทำงานปกติหรือเปล่านะครับผม กระจกนะครับผมทำงานปกตินะ ตรงนี้ก็ด้วยนะครับผม ออโต้ลูกค้าจะได้แค่หนึ่งบานก็คือบานของคนขับนี่ ตรงนี้ทำงานปกตินะครับ โอเค ต่อมาในส่วนของตัวคอนโซลฝั่งผู้โดยสารฝั่งผู้คนขับนะครับผมมีตัวพับกระจกไฟฟ้า อันนี้ก็ทำงานปกตินะ ทางเราเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มี auto start stop ให้ด้วยนะครับผมหลักการทำงานก็คือเวลาจอดไฟแดงรถก็จะดับเองอัตโนมัตินะครับผม แต่ถ้าเราแตะคันเร่งรถก็จะติดเองอัตโนมัติเนาะ แล้วก็มีปรับระดับไฟหน้าได้ด้วย เวลาที่เราบรรทุกของด้านหลังเนี่ย เป็นปกติหน้ามันจะเชิดเนาะ แต่ตัวนี้เราสามารถปรับระดับไฟหน้าให้ไฟมัน drop ลงได้ แล้วก็มีในส่วนของตัว traction control ระบบช่วยเหลือการขับขี่นะครับผม มันจะเหมาะสำหรับพวกถนนเปียกถนนลื่นฝนตกใหม่ๆเนาะ มีเปิดฝากระโปรง เปิดฝาถังน้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับ รอบเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องลูกค้าอยู่ตรงนี้นะครับอีกประมาณ 5,000 โลนะครับผม เดี๋ยวเช็คในส่วนของตัวหน้าจอนะครับผมระบบไฟเบื้องต้นเช็คไปแล้วนะฮะ ฝั่งซ้ายจะเป็นเข็มรอบนะครับผมตรงนี้ไอ้ตรงนี้จะเป็นอุณหภูมิหม้อน้ำนะครับผมส่วนตรงนี้จะเป็นน้ำมัน ความเร็วอนาล็อกนะครับผมไฟแจ้งเตือนต่างๆนะครับผมต้องสังเกตก่อนเนาะเวลาที่เราออกตัวเงี้ยไฟมันดับหมดหรือเปล่านะครับ เครื่องเสียงทำงานปกตินะครับผมด้านล่างจะเป็นในส่วนของตัว ควบคุมแอร์นะครับผมมีแรงลมอยู่ตรงนี้ไฟฟ้าด้านหน้าด้านหลังเนาะอุณหภูมิจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ พวกนี้ก็เป็นโหมดตรงนี้จะเป็นโหมดก็คือมันจะเป็นการเปลี่ยน ทิศทางลมว่าให้ลมมันออกตรงไหนบ้างนะฮะ AC เปิดใช้ยาแอร์นะครับไฟ2ตัวนี้มันต้องติดคู่กันตลอดนะครับลูกค้า ระบบเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับผม ก็จะมี P จอดสนิท R เกียร์ถอย N เกียร์ว่างเนาะส่วน D เดินหน้าปกตินะครับผมแล้วก็ L คือเกียร์ low นั่นเองเกียร์ต่ำนะครับผม ตัวนี้จะได้เป็นสายกล้องให้ด้วยนะครับผมอันนี้ขาดแค่กล้องนะสายมีพร้อมแล้วนะครับผมซื้อกล้องมาใส่ก็เรียบร้อยเลยนะ ระบบไฟภายในใช้ได้ปกติปัดน้ำฝนนะครับผมทำงานปกติ โอเคในส่วนของปัดน้ำฝนด้านหลังจะเป็นการหมุนลูกค้า หมุนตรงก้านเลย เห็นไหม หมุนตรงก้านได้เลยนะฮะ อันนี้ทำงานปกตินะครับผม สำหรับการแนะนำเบื้องต้นนะครับผมของเจ้า Nissan Note ก่อนที่จะส่งใครกับลูกค้าก็มีประมาณเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับผม